หลังจากปลูกฝังความเป็นอมตะมาสิบปี คุณจะอยู่ยงคงกระพันเมื่อคุณลงจากภูเขา บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหอการค้าไปหยุนของเราต้องการความสามารถเช่นคุณ เมื่อมีคนอยู่ใกล้ๆคุณจะรังเกียจและอยากจะรัดคอพวกเขาให้ตาย แต่เมื่อเขาจากไปคุณก็คิดถึงเขานิดหน่อย ใบหน้าที่เคร่งครัดของชายชราปรากฏขึ้นในใจของหลินเฟิงและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกอึดอัดมาก เท่าๆ กำลังเล่นภาพเคลื่อนไหวที่ถูกระงับใช่ไหม คุณมีความสามารถพิเศษจริงๆ และในขณะนี้ เสียงของเสี่ยวเหลียนเหลียนขัดจังหวะความคิดของหลินเฟิง พ่อคะหนูท้องป่องมากหนูจะคลอดลูกไหม คุณพูดเรื่องไร้สาระอะไร หลินเฟิงลูบหัวเล็กๆของลูกสาวแล้วตรวจดูร่างกายของลูกสาวอย่างละเอียด หลังจากดูดซับหินจิตวิญญาณจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนแม้ว่ารูปลักษณ์ของลูกสาวของเธอจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่ร่างกายที่อ่อนเยาว์ของเธอก็อารมณ์ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เส้นเมริเดียนจะแข็งตัวมากขึ้น และกระดูกก็หนาแน่นขึ้นด้วย ในเวลาเดียวกันยังมีพลังทางจิตวิญญาณจำนวนมากอยู่ในท้องของลูกสาวที่ยังย่อยไม่หมดนี่คือสาเหตุที่ลูกสาวรู้สึกว่าท้องป่อง หลินเฟิงจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เฉินอี้นัวถามอย่างกังวลใจ ไม่เป็นไร แม้ว่ารูปร่างของลูกสาวฉันยังไม่ตื่น แต่เธอก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการฆ่าวัวด้วยหมัดเดียวในตอนนี้ หลินเฟิงกล่าว จริงเหรอ เสี่ยวเหลียนเหลียนสุดยอดมาก เฉินอี้นัวมองดูลูกสาวของเธออย่างตื่นเต้น เหลียนเหลียนตัวน้อยส่ายหัวเล็กๆของเธออย่างน่ารักและทันใดนั้นก็พูดว่า พ่อ แม่ฉันอยากจะผายลม อย่าปล่อยมันไป อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า มันเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณมันจะผ่านไปถ้าคุณอดทน หลินเฟิงกล่าวอย่างรวดเร็ว โอ้ เสี่ยวเหลียนเหลียนเม้มริมฝีปากของเธอ แกล้งทำเป็นกลั้นหายใจ เห็นฉากนี้แล้ว หลินเฟิงและเฉินอี้นัวมองหน้ากันและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ และเพียงแค่นั้น ปังปังปัง ประตูห้องถูกเคาะจากด้านนอก หลินเฟิงเดินไปเปิดประตูและพบว่าเฟิงไห่จากหอการค้าไปหยุนที่ยืนอยู่นอกประตู นอกจากเฟิงไห่ตามมาด้วยสองคน ชายหนุ่มและชายชรา ชายหนุ่มอายุประมาณ สามสิบ ปีสูงมากกว่า หนึ่งจุดแปด เมตร มีใบหน้าที่หล่อเหลาและการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของเขาอยู่ที่ระดับที่เจ็ดของอาณาจักรซีอานเทียนแล้ว แสดงออก ชายชราที่อยู่ข้างๆเขาสวมเสื้อผ้าสีเทาและมีออร่าเน่าๆแต่ดวงตาของเขาสดใสมากราวกับว่าพวกเขาสามารถส่องแสงได้อย่างชัดเจน ชายชราคนนี้เป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ขั้นปลาย แข็งแกร่งกว่าเจ้าวูจิคนก่อนมาก หลิน อาจารย์หลิน เฟิงไห่กล่าวสวัสดีอย่างเชื่องช้า ว่าไง หลินเฟิงถาม แม้ว่าเฟิงไห่จะถูกบังคับให้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ นิกายกู้หยินมาก่อนแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเพราะเขา ดังนั้นหลินเฟิงจึงไม่ดูถูกเขาโดยธรรมชาติ อาจารย์หลินนี่คือนายน้อยของหอการค้าของเรา หวงฟู่หยุน นี่คือผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของหอการค้าของเรา หลี่ฟู่ เฟิงไห่แนะนำให้รู้จักกับคนสองคนที่อยู่ข้างหลังเขา หลินเฟิงมองดูทั้งสองคนและไม่พูดอะไร คุณคือหลินเฟิงใช่ไหม หวงฟู่หยุนผลักเฟิงไห่ออกไปและหลินเฟิงถามด้วยรอยยิ้ม มีคำแนะนำใดๆ หลินเฟิงถามอย่างใจเย็น ถูกต้อง คุณค่านิวเบนผู้อาวุโสภายนอกของหอการค้าของเราในเมืองจิงหาง คุณยังจำได้ไหม หวงฟู่หยุนกล่าว คุณมาที่นี่เพื่อแก้แค้นฉันเหรอ หลินเฟิงกล่าวอย่างไม่แสดงออก ตามสามัญสำนึกหากมีใครกล้าฆ่าผู้อาวุโสของหอการค้าไปหยุนของเรา หอการค้าไปหยุนของเราจะไม่ปล่อยเขาไปอย่างแน่นอน แต่เจ้าแตกต่าง เราได้ตรวจสอบทุกสิ่งที่คุณทำในเมืองจิงหางและเมืองจินหลิงแล้ว รวมถึงเมื่อคืนด้วยคุณฆ่าผู้อาวุโสของ นิกายกู้หยินด้วย ฉันก็รู้ด้วย หวงฟู่หยุนพูดหลายคำติดต่อกันจากนั้นมองลึกไปที่หลินเฟิงและพูดต่อ หลินเฟิงคุณเป็นคนที่มีความสามารถและหอการค้าไปหยุนของเราต้องการความสามารถเช่นคุณ เป็นอย่างไรบ้าง เข้าร่วมหอการค้าไป หยุนของเราเป็นอย่างไรบ้างตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะเข้าร่วม คุณจะเพลิดเพลินไปกับสิทธิประโยชน์ทั้งหมดของหอการค้าไป หยุนของเรา ฉันไม่สนใจหอการค้าไปหยุนของคุณ หลินเฟิงปฏิเสธเป็นครั้งแรก ดวงตาของหวงฟู่หยุนเป็นประกายแสงเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ ถ้าหลินเฟิงเห็นด้วยอย่างตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรก เขาคงจะรู้สึกผิดหวังและคิดว่าหลินเฟิงไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น ในทางตรงกันข้ามหลินเฟิงไม่ได้ให้ความสำคัญกับหอการค้าไปหยุนอย่างจริงจัง ดังนั้นเขาจึงรู้สึกว่าหลินเฟิงเป็นคนหยิ่ง ฮ่าฮ่า หลินเฟิงคุณมีเสน่ห์มากสำหรับฉัน ฉันชอบคนหยิ่งยโสเช่นคุณเพราะมีเพียงคนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะเย่อหยิ่งที่จะเพิกเฉยต่อทุกสิ่ง ในระดับหนึ่งคุณคล้ายกับฉันมาก หวงฟู่หยุนและเป็นคนประเภทเดียวกัน หวงฟู่หยุนกล่าวอย่างภาคภูมิใจ หลินเฟิงพูดไม่ออกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เหตุใดหวงฟู่หยุนคนนี้จึงเหมือนกับหวังเย่ซวน อดีตผู้นำของพันธมิตรศิลปะการต่อสู้ช่างเหม็นอับจริงๆ อย่าเอาทองมาทาหน้าเธอกับฉันไม่ใช่คนประเภทเดียวกัน หลินเฟิงส่ายหัว หวงฟู่หยุนไม่โกรธเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เขาส่งสายตาให้หลี่ฟู่ผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างๆเขาดู หลี่ฟู่พยักหน้าและหยิบหินวิญญาณสองร้อยก้อนออกมาจากถุงเก็บของของเขา หลินเฟิงฉันได้ยินเฟิงไห่พูดว่าคุณต้องการหินวิญญาณ ตราบใดที่คุณเต็มใจที่จะเข้าร่วมหอการค้าไปหยุนของเรา หินวิญญาณสองร้อยก้อนนี้ก็จะเป็นของคุณ หวงฟู่หยุนพูดด้วยรอยยิ้ม หินวิญญาณสองร้อยก้อนไม่ใช่จำนวนน้อย ราคาตลาดหลายหมื่นล้าน เขาทำเรื่องใหญ่ในคราวเดียวดังนั้นฉันไม่เชื่อว่าหลินเฟิงจะไม่ถูกล่อลวง คุณควรออกไปโดยเร็ว ไม่เช่นนั้นฉันจะขโมยหินวิญญาณในภายหลังแต่อย่าตำหนิว่าฉันหลินเฟิงที่ไม่เตือนคุณ หลินเฟิงมองไปที่หินวิญญาณแล้วพูดเบาๆ ปล้น หวงฟู่หยุนหัวเราะออกมาดังๆ หลินเฟิงผู้นี้หยิ่งมากว่าที่เขาคิด กล้าดียังไงมาพูดคำว่า ปอลัน ต่อหน้าเขาล่ะ หลี่ฟู่ที่อยู่ข้างๆเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้ม หลินเฟิงช่างน่ารักจริงๆ คุณกล้าพูดคำว่า ปล้น ต่อหน้าปรมาจารย์อย่างเขาที่กำลังจะเข้าสู่การจัดอันดับฤดูร้อนได้อย่างไรและเพียงแค่นั้น สุดทางเดินของโรงแรมมีคนอีกสองคนเดินอย่างรวดเร็ว เขาคือลัทธิเต๋าหวงเหมยอและเจ้าวูจิ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แผนผู้ถูกเลือก หัวหน้ากลุ่ม สิบเจ็ด แผนกบังคับใช้กฎหมายเกียวโตทำไมเจ้าวูจิถึงอยู่ที่นี่ เขามาที่นี่เพื่อหลินเฟิงด้วยหรือเปล่า รอยยิ้มบนใบหน้าของหวงฟู่หยุนหายไปและเขาเริ่มคิดอย่างลึกซึ้งในใจ เขารู้จักเพียงเจ้าหอวูจิแต่เขาไม่รู้จักลัทธิเต๋าหวงเหมยอ ในทางกลับกันหลี่ฟู่ที่อยู่ข้างๆเขากำลังจ้องมองไปที่ลัทธิเต๋าหวงเหมยอ ราวกับว่าเขาคิดอะไรบางอย่างแต่เขาไม่แน่ใจ หอการค้าไปหยุนของคุณต้องการให้หลินเฟิงทำอะไร เจ้าวูจิก้าวไปข้างหน้าและถามด้วยเสียงทุ้ม โดยไม่รอให้หวงฟู่หยุนตอบเขามองไปที่หลินเฟิงอีกครั้งและถามอย่างเป็นกังวล หลินเฟิงพวกเขาไม่ได้ทำอะไรคุณใช่ไหม ปากของหลินเฟิงกระตุกเล็กน้อยขี้เกียจเกินกว่าจะตอบดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและปิดประตู คนพวกนี้มีสมองเหมือนป่วยหนัก เขาหลินเฟิงชอบจัดการกับคนฉลาดและเขาไม่อยากจัดการกับคนโง่เลย เมื่อมองไปที่ประตูที่ปิดอยู่เจ้าวูจิและลัทธิเต่าหวงเมยอก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ดูเหมือนนะว่าเขาจะคิดอะไรบางอย่างและมองไปที่คนสามคนจากหอการค้าไปหยุนด้วยสีหน้าไร้ความปราณี คุณรังแกหลินเฟิงหรือเปล่า ลัทธิเต่าหวงเมยอกล่าวอย่างเย็นชา มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณหรือเปล่า หวงฟู่หยุนพูดเบาๆ แม้ว่ากรมบังคับใช้กฎหมายจะมีสถานะที่ดี แต่หอการค้าไปหยุนไม่ใช่มังสวิรัติและมีคนที่อยู่เหนือมันที่ปกป้องหอการค้าไปหยุน ดังนั้นเขาจึงไม่ไร้ประโยชน์เลย หือ ฟ้าสูงแค่ไหนไม่รู้ นักพรตเต๋าหวงขมวดคิ้วอย่างเย็นชาและตบเขาทีละคน การแสดงออกของหวงฟู่หยุนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเขาไม่คาดคิดว่าชายชราตรงหน้าจะกล้าโจมตีเขา เขาเรียกพลังทั้งหมดเพื่อต่อต้าน แต่มันก็ไร้ประโยชน์ ตะลึง หวงฟู่หยุนได้รับการตบหน้าอย่างหนักและเลือดก็ไหลล้นออกมาจากมุมปากของเขา ออกไปจากที่นี่ ถ้ายังอยู่ที่นี่ต่อไปฉันจะฆ่าคุณ ลัทธิเต๋าหวงเมยอกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฆ่าฉันซะคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันเป็นนายน้อยของหอการค้าไปหยุน หวงฟู่หยุน หวงฟู่หยุนโกรธมากจนเขาหัวเราะแทน ลัทธิเต๋าหวงเมยอก้าวไปข้างหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครแม้ว่าพ่อของคุณหวงฟู่เฮงจะอยู่ต่อหน้าฉันเขาก็ไม่กล้าที่จะอวดดีเหมือนคุณ คุณ การแสดงออกของหวงฟู่หยุนเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ ชายชราตรงหน้าฉันมีตัวตนที่ไม่ธรรมดาจริงๆเหรอ เขารู้จักชื่อพ่อของเขาด้วยซ้ำ และเพียงแค่นั้น คลิก ประตูถูกเปิดออกและหลินเฟิงก็เดินออกไปด้วยท่าทางเศร้าหมองและพูดอย่างเย็นชา ฉันไม่สนใจว่าคุณเป็นใคร หากคุณกล้าพูดเรื่องไร้สาระหน้าประตูบ้านของฉันภายในหนึ่งนาที พวกคุณทุกคนจะต้องหยุดออกไป ทันทีที่ข้อความนี้ออกมา หวงฟู่หยุนกลับมามีความรู้สึกของเขาทันที เขาไม่ได้สนใจหลินเฟิงแต่มองลึกไปที่ลัทธิเต่าหวงเหมยอ ในที่สุดเขาก็ไม่พูดอะไรเขาหันกลับมาและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ไปกันเถอะ ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่อย่างหลี่ฟู่และเฟิงไห่ตามหลังอย่างใกล้ชิด พวกเขาทั้งสามหายตัวไปสุดทางเดินในพริบตา พวกเจ้าสองคนก็หายไปได้เช่นกัน หลินเฟิงกล่าว เจ้าวูจิและลัทธิเต่าหวงเหมยอรู้อารมณ์ของหลินเฟิงดังนั้นพวกเขาจึงไม่โกรธ หลินเฟิงชันหวงเหมยอจากนิกายลัทธิเต๋าเรามาที่นี่เพื่อหารือบางอย่างกับคุณ เจ้าวูจิยิ้มเล็กน้อย หวงเหมยอ ดวงตาของหลินเฟิงฉายแววประหลาดใจ เขามองดูลัทธิเต๋าหวงเหมยออย่างใกล้ชิดจากนั้นเขาก็ตระหนักว่าลัทธิเต๋าหวงเหมยอจริงๆแล้วเป็นคนที่แข็งแกร่งในอาณาจักรจิตวิญญาณการต่อสู้ไม่เลวร้ายไปกว่าอาจารย์ใหญ่ของสำนักซวนหลิง ถ้าอยากให้ฉันเข้าร่วมกรมบังคับใช้กฎหมายหยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว หลินเฟิงกล่าวทำไมคุณไม่อยากเข้าร่วมแผนกบังคับใช้กฎหมายฉันไม่รู้ว่ามีคนกี่คนในโลกศิลปะการต่อสู้ที่ต้องการเข้าร่วมแต่พวกเขาทำไม่ได้ เจ้าวูจิรู้สึกสับสนมากเกี่ยวกับการตัดสินใจของหลินเฟิง มีคนมากมายที่ชอบกินขี้และฉันก็ไม่เห็นเธอกินมันเหมือนกัน หลินเฟิงหัวเราะเยาะเจ้าวูจิ ในเวลานี้ลัทธิเต่าหวงเหมยอพูดขึ้นและกล่าวว่า หลินเฟิงจุดประสงค์ของการมาเยือนของเราในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อขอให้คุณเข้าร่วมแผนกบังคับใช้กฎหมายแต่เพื่อเชิญคุณให้เข้าร่วมโครงการคอเส้นวัน แผนผู้ถูกเลือกหลินเฟิงสับสนเล็กน้อย มันหมายถึงการเผชิญหน้ากับคนทั้งประเทศรวบรวมนักรบที่เก่งที่สุดอายุต่ำกว่าสิบขวบจากตะวันตกและเลือกบุตรชายสิบคนของมังกรที่แท้จริงจากพวกเขา ลูกมังกรที่แท้จริงนั้นเทียบเท่ากับลูกของประเทศ ลูกชายของมังกรที่แท้จริงทุกคนจะกลายเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของต้าเซียในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ลัทธิเต๋าหวงเหมยอพูดทีละคำ หลินเฟิงดูตกใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินเกี่ยวกับแผนเช่นนี้ แต่เขายังคงส่ายหัวแล้วพูดว่า ขอโทษทีฉันไม่สนใจ หลินเฟิงทุกคนที่สามารถได้รับเชิญให้เข้าร่วมคอเส้นวันโปรเจกต์นั้นเป็นสัตว์ประหลาดตัวจริงมันมีชนชั้นสูงจากทั่วประเทศคุณไม่อยากแข่งขันกับสัตว์ประหลาดเหล่านั้นที่ไม่เลวร้ายไปกว่าคุณเพื่อดูว่าใครคือใครแข็งแกร่งขึ้นเหรอ เช่นเดียวกับหวงฟู่หยุนในตอนนี้อย่าลืมว่าเขาอยู่ในระดับที่เจ็ดของอาณาจักรซีอานเทียนแต่เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมแผนคอเส้นวันด้วยซ้ำลัทธิเต๋าหวงเหมยอหยุดชั่วคราวและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย้ายวน ยิ่งกว่านั้นตราบใดที่คุณสามารถโดดเด่นและเป็นบุตรชายของมังกรที่แท้จริงได้ต้าเซียจะฝึกฝนคุณไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะสามารถเพลิดเพลินกับทรัพยากรทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศ เมื่อได้ยินประโยคนี้หลินเฟิงรู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อย สิ่งที่เขาขาดในตอนนี้คือทรัพยากรการฝึกฝนของเขา หากเขาได้รับการสนับสนุนจากรัฐ เขาควรจะสามารถทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรนอกร่างกายได้อย่างรวดเร็ว มีข้อกำหนดอื่นใดในการเข้าร่วมโปรแกรมนี้หรือไม่ หลินเฟิงถาม จริงๆแล้วไม่มีข้อกำหนด ฉันแค่อยากให้กลุ่มของคุณรวมตัวกันเพื่อฝึกฝนพิเศษเป็นเวลาหนึ่งปี จากนั้นคุณจะถูกขอให้ทำภารกิจฆ่าในต่างประเทศให้สำเร็จ ใครก็ตามที่ทำภารกิจสำเร็จได้มากที่สุดภายในระยะเวลาหนึ่งจะโดดเด่น ลัทธิเต๋าหวงเหมยอกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลินเฟิงรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ นี่ไม่ใช่ปัญหามากเกินไปเหรอ ยังมีการฝึกพิเศษอีกหนึ่งปีและต้องไปทำภารกิจอะไรในต่างประเทศ ลืมไปซะ ไปเถอะฉันอยากพาลูกสาวไปดูการ์ตูน หลังจากที่หลินเฟิงพูดจบเขาก็ปิดประตูโดยไม่รอคำตอบของลัทธิเต๋าหวงเหมยอ บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองสู้อยู่ชิง เจ้าวูจิเห็นหลินเฟิงปิดประตูและพูดด้วยความโกรธ หลินเฟิงเด็กเหลือขอที่มีความแข็งแกร่ง ไม่มีมารยาทเลยจริงๆเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสอย่างพวกเรา ความเย่อหยิ่งที่ไม่มีพรสวรรค์จะทำให้ผู้คนโกรธมาก แต่ความเย่อหยิ่งในพรสวรรค์จะไม่ทำให้ผู้คนรังเกียจ หลินเฟิงเป็นคนที่มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมและไม่เคยประสบความสูญเสียใดๆเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาที่จะมีอารมณ์ฉุนเฉียว ตอนที่ฉันยังเด็กฉันบ้ากว่าเขาแต่เมื่อโตขึ้นฉันก็เริ่มเป็นคนต่ำต้อยมากขึ้นเรื่อยๆ ลัทธิเต๋าหวงเหมยอไม่โกรธแต่ดูเหมือนว่าฉันจะชื่นชมเขามาก เมื่อได้ยินสิ่งนี้เจ้าวูจิพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้และถามว่า คุณหวงเราควรทำอย่างไรตอนนี้ ลัทธิเต๋าหวงเหมยอไม่พูดแต่เดินออกไปข้างนอก ทั้งสองคนลงมาชั้นล่างที่โรงแรมด้วยกัน ลัทธิเต๋าหวงเหมยอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วโทรหารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงบังคับใช้กฎหมายและอธิบายเรื่องนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงบังคับใช้กฎหมายคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนกล่าวว่า หลินเฟิงคนนี้กำลังทำให้ฉันสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ มาทำสิ่งนี้กันเถอะ ไม่ต้องกังวลกับหลินเฟิงในตอนนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลความเจ็บป่วยของหยุนเฟยให้ดี สำหรับหอลี่รอเฟิงฉันจะปล่อยให้หยูชิงไปดูว่าเขาจะช่วยได้หรือไม่ หลังจากที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงบังคับใช้กฎหมายพูดจบเขาก็วางสายโทรศัพท์ ทันทีที่วางสายโทรศัพท์ เจ้าวูจิกล่าวด้วยความยินดี ฮ่าฮ่าหลินเฟิงกำลังประสบปัญหาตอนนี้ จริงๆแล้วรัฐมนตรีช่วยว่าการก็ขอให้ ซูหยูชิงนางนั่นดูแลเรื่องนี้ ซูหยูชิงทุกคนกลัวในแผนกบังคับใช้กฎหมายของเรา แอละก็กังวลมาก แม้แต่ผู้นำของห้ากลุ่มแรกก็ยังปวดหัวอย่างรุนแรงเมื่อเห็นเธอ โอ้ ฉันเคยได้ยินเรื่องซูหยูชิงนี้เพียงครั้งเดียวหรือสองครั้ง เธอมีพลังมากขนาดนั้นเลยเหรอ ลัทธิเต๋าหวงเหมยอถามด้วยความประหลาดใจ ยิ่งกว่านั้นเธอเจ๋งมาก รู้ไหมว่าเธอมีชื่อเล่น อะไร นักเก็บเกี่ยวผู้ชาย เพราะเธอดูมีเสน่ห์และเก่งในเรื่องเสน่ห์ โดยทั่วไปแล้วใครก็ตามที่เห็นเธอจะต้องตกหลุมรักเธอ นางตัวนี้ชอบแกล้งคนอื่นแต่เธอไม่รับผิดชอบในการดับไฟผู้ชายในองค์กรรู้สึกเหมือนเห็นผีเมื่อเห็นเธอ เจ้าวูจิจินตนาการว่าหลินเฟิงผู้หยิ่งผยองดูเหมือนพี่หมูต่อหน้าซูหยูชิงและอดไม่ได้ที่จะยิ้ม ด้านอื่นๆ หวงฟู่หยุน หลี่ฟู่และเฟิงไห่กลับไปที่สาขาจินหลิงของหอการค้าไปหยุน เฟิงไห่ใช้พลังทั้งหมดของคุณในนามของฉันเพื่อค้นหาตัวตนของชายชราชุดเหลืองคืนนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร กล้าดียังไงมารังแกฉันแบบนี้ ฉันจะไม่ยอมปล่อย หวงฟู่หยุนกล่าวด้วยสีหน้ามืดมน เฟิงไห่พยักหน้าด้วยความเคารพและกำลังจะออกไปตรวจสอบ แต่หลี่ฟู่หยุดไว้ ไม่ต้องตรวจสอบ ชายชราชุดเหลืองจะต้องเป็นลัทธิเต๋าหวงเหมยอผู้โด่งดังเมื่อร้อยปีก่อน ลัทธิเต๋าหวงเหมยอ ถูกต้อง คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากลัทธิเต๋า เขาเก่งในศิลปะการควบคุมสายฟ้า และเขายังอยู่ในรายชื่ออันดับของต้าเซี่ย หลี่ฟู่ส่ายหัวแล้วกล่าวว่า หวงฟู่หยุนดูมืดมนและไม่มั่นใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าชายชราชุดเหลืองจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาไม่จริงจังกับเขาด้วยซ้ำ ก็แค่นั้น ไม่มีประโยชน์ที่จะเถียงกับคนแก่แบบนี้ พ่อสอนมาตั้งแต่เด็กๆให้เคารพผู้เฒ่าและรักเด็ก หวงฟู่หยุนพูดเบาๆ เมื่อได้ยินอย่างนี้ หลี่ฟู่และเฟิงไห่มองหน้ากันทั้งคู่พูดไม่ออก แค่ขี้ขลาดทำไมคุณถึงพูดถึงการเคารพผู้เฒ่าและรักผู้เยาว์ แต่หลินเฟิงผู้นี้กลับกล้าปฏิเสธฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่มันไร้เหตุผลจริงๆ ฉันหวงฟู่หยุนไม่มีหน้าเหรอ หวงฟู่หยุนหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดอีกครั้ง เฟิงไห่คุณพูดก่อนหน้านี้ว่าหลินเฟิงและคนอื่นๆกำลังจะไปหาตระกูลเฉินในหยุนชวนในอีกสองวันข้างหน้า ถูกต้อง ตอนที่ฉันกำลังคุยกับเฉินเฉียนซู่ เฉินเฉียนซูก็บอกฉันเรื่องนี้ เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์นี้แล้ว พวกเขาควรจะไป หยุนชวนพรุ่งนี้ เฟิงไห่ตอบอย่างรวดเร็ว ดีมาก ถ้าอย่างนั้นไปเที่ยวหยุนชวนกันเถอะ ตระกูลเฉินเหรอจูจู มันเป็นเพียงครอบครัวเล็กๆที่ครองโลก หวงฟู่หยุนหัวเราะเบาๆยืนขึ้นและพูดอย่างใจเย็น ไปกันเถอะ เราจะออกเดินทางคืนนี้และไปหาตระกูลเฉินก่อน หลินเฟิงไม่หยิ่งหรือ ฉันอยากให้เขาเห็นด้วยตาของเขาเองว่าตระกูลเฉินคุกเข่าลงและเลียฉันอย่างไร เมื่อเขาเห็นผู้คนจากตระกูลเฉินคุกเข่าลงและเลียฉัน เขาจะรู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติว่าฉัน หวงฟู่หยุนแข็งแกร่งแค่ไหน ประเทศญี่ปุ่น ในฐานทัพลับของกลุ่มหยาฉี พ่อและลูกชายยามาซากิดาหลางและยามาซากิกาวะคุกเข่าต่อหน้าชายลึกลับที่สวมเสื้อคลุมสีดำ ภารกิจลอบสังหารวาหยุนเฟยครั้งนี้ล้มเหลว ล้มเหลว นับตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มหยาฉีเราไม่เคยได้รับความพ่ายแพ้เช่นนี้ ไม่มีอารมณ์อยู่ในเสียงของชายลึกลับ ท่าน ท่าน โปรดให้โอกาสเราพ่อและลูกอีกครั้ง ยามาซากิดาหลางพูดอย่างสั่นเทา เด็กผีตายแล้ววินรันเนอร์ ตายดาบปีศาจตายแล้วและตอนนี้แม้แต่นักรบเงาคนบ้าก็ตายแล้ว ฉันให้โอกาสคุณไม่เพียงพอเหรอ ชายลึกลับกล่าวอย่างใจเย็น คนที่เข้มแข็งมากในอันดับต้าเซียจะต้องลงมือดำเนินการ ไม่อย่างนั้นด้วยความแข็งแกร่งของคนบ้าอะไรจะเกิดขึ้นได้ ยามาซากิดาหลางพูดอย่างกังวลใจ ต้าเซีย หนึ่งพันคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรต้าเซีย ชายลึกลับพึมพำกับตัวเองมีประกายเย็นชาแอวบวับผ่านดวงตาของเขาภายใต้เสื้อคลุมสีดำ ท่านโปรดให้โอกาสฉันอีกครั้ง เพียงครั้งเดียว ฉันสามารถฆ่าวาหยุนเฟยนั่นได้อย่างแน่นอน ยามาซากิดาหลางกล่าว คุณไม่มีโอกาสนี้ ไม่ ท่านโปรดไว้ชีวิตข้าเถิดท่านเจ้าข้าได้โปรดไว้ชีวิตท่านด้วย อา คลิก ชายลึกลับตัดศีรษะของพ่อและลูกชายก่อนแล้วจึงพูดอย่างเย็นชา เงา เติบโตขึ้น เงาดำค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืดจากนั้นเขาก็คุกเข่าลงต่อหน้าชายลึกลับ ไปที่อาณาจักรต้าเซียและสังหารวา หยุนเฟย จากนั้นไปหาปรมาจารย์ในอันดับต้าเซียหากคุณสามารถฆ่าเขาได้ก็ฆ่าเขา หากคุณไม่สามารถฆ่าเขาได้ให้นำข้อมูลของบุคคลนี้กลับมา ใช่ เงาพยักหน้า คนทั้งคนกลายเป็นลูกบอลแห่งเงาและหายตัวไป ตอนดึก พระจันทร์ก็เหมือนจานเงินดวงดาวก็เหมือนทะเล หลินเฟิงเหลือบมองอี้นัวที่กำลังนอนหลับสนิทในอ้อมแขนของเขา จากนั้นจึงสวมเสื้อผ้าเบาๆไปที่ระเบียงจุดไฟและเริ่มสูบบุหรี่ ในฐานะวิญญาณแรกเกิดที่ทรงพลังตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องนอนเลยแอละมันก็ยากที่จะหลับไป และเพียงแค่นั้น เขาเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่บนระเบียงห้องสวีทข้างๆ เฉิงเฉียนซูกำลังเผชิญหน้ากับท้องฟ้ายามค่ำคืนอันกว้างใหญ่ โดยไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หลินเฟิงกระโดดไปที่ด้านข้างของเฉิงเฉียนซูยื่นแท่งบุหรี่ออกมาแล้วพูดว่า เอาไหม เฉิงเฉียนซูดูประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นหลินเฟิงมาถึง แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรและเริ่มสูบบุหรี่อย่างช้าๆ คุณนอนดึกแล้วคิดถึงชีวิตที่นี่เหรอ หลินเฟิงถามด้วยความสนใจ ชีวิตมีอะไรให้คิดล่ะ ฉันแค่คิดถึงผู้หญิง เฉินเฉียนซูส่ายหัว ผู้หญิง หลินเฟิงดูแปลกๆและพูดว่า ผู้หญิงอยากคิดอะไรล่ะ คุณเป็นคนธรรมดาที่ยืนพูดไม่ได้โดยไม่ปวดหลัง อุ้มน้องสาวฉันทุกวันและนอนหลับสนิท ฉันได้ยินเสียงจากข้างบ้านด้วย นี่คุณกำลังบอกฉันเหรอ คุณน่าซื่อใจคดมาก เฉินเฉียนซูพูดด้วยความดูถูก หลินเฟิงสัมผัสจมูกของเขาอย่างเชื่องช้าเมื่อได้ยินสิ่งนี้ และคิดกับตัวเองว่าเขาต้องหาโอกาสซื้อบ้าน ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเลย แต่แค่คิดจะมีประโยชน์อะไรล่ะ หลินเฟิงกล่าว เธอไม่เข้าใจ ผู้หญิงที่ฉันนึกถึงไม่ใช่คนธรรมดา เธอสวยจริงสวยจริงมีรูปร่างสง่างาม ฉันกำลังกินข้าวเย็นกับกลุ่มเพื่อน และเมื่อผู้หญิงคนนั้นเข้ามาเธอก็เหลือบมองเราแบบสบายๆแล้วเราทุกคนก็ตกหลุมรักเธอ เฉินเฉียนซูตกอยู่ในความทรงจำ วัน วันอะไร เฉินเฉียนซูถาม ไม่มีอะไร ในเมื่อคุณชอบเธอมากทำไมไม่ไปหาเธอล่ะ หลินเฟิงกล่าว ฉันไม่สมควรได้รับมัน ในโลกนี้ไม่ควรมีผู้ชายคนไหนเทียบเธอได้ ตอนนั้นเพื่อนผมหลายคนเข้ามาคุยแต่เธอก็ไม่ปฏิเสธใครที่มาจีบกันแล้วก็จากไปเบาๆเหลือเพื่อนผมหลายคนให้กลับไปและคนแรกป่วยหนัก ไข้ใจ เฉินเฉียนซูถอนหายใจ หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ไฟแห่งการนินทาในใจของหลินเฟิงก็ถูกจุดขึ้น มันเกินจริงขนาดนั้นเลยเหรอ ท้ายที่สุดแล้วเฉินเฉียนซูยังเป็นบุตรชายที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในหยุนชวน ดังนั้นสถานะของเขาจึงไม่ต่ำเลย ผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรตอนนี้เธออยู่ที่ไหน หลินเฟิงถาม ฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ฉันรู้แค่ว่าเธอชื่อสู้หยูชิง ด้วยสีหน้าชื่นชมเฉินเฉียนซูหยิบถั่วหนึ่งกำมือออกจากกระเป๋าแล้วพูดว่า คุณรู้ไหมว่านี่คืออะไร ถั่วแดง ใช่ แต่ถั่วแดงเหล่านี้ไม่ใช่ถั่วแดงธรรมดา สู้หยูชิงบอกฉันว่าถั่วแดงเหล่านี้คือถั่วแดงในบทกวีของหวาง เหวยซึ่งแสดงถึงความรักความเจ็บป่วย วัน หลินเฟิงทนไม่ไหวอีกต่อไปและรีบหนีกลับไปที่ห้องของเขา เขากลัวว่าถ้าเขาอยู่ต่อไปเขาจะถูกล่อลวงและต่อยเฉินเฉียนซู กลางดึกนี่มันฆ่ากันจริงๆ